โอเคฮะก็สวัสดีคุณผู้ชมด้วยกันเลยนะฮะก็วันนี้อยู่กับผมนะเดี๋ยววันนี้ผมจะพาไปหาเข็มนะฮะในเซิร์ฟ V ผมก็ได้ทำการเติม Robux มาที่กี่บาทก็ไม่รู้จำไม่ได้วันนี้เราจะหากันสักประมาณ เจ็ดแปด เข็มนี่แหละฮะ ก็ไม่รู้ว่าจะเกลือหรือจะเค็มหรือเป็นยังไงนะครับส่วนใครที่ดูแล้วผมก็ฝากกด Subscribe ด้วยนะครับตอนนี้ช่องของผมก็มีผู้ติดตามสิบ Subscribe เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะเดี๋ยวเราไปดูกันเลย สองเข็มแรกจะเป็นไงเราจะค่อยๆหากันไปทีละเข็มนะฮะ อืม อันนี้ เดี๋ยวเราเบิกเลยเข็มแรก โอเคฮะตอนนี้เราก็เหลืออยู่หกร้อย Robux นะฮะ เข็มแรกเรามาดูกันเลย ชี้ไปทางไหน โอเคฮะเดี๋ยวเราก็ตัดคลิปกันไปที่เกาะอยู่ตรงนู้นเลยนะฮะ โอเคฮะตอนนี้เราก็ได้อยู่กันที่เข็มแรกแต่เป็นเกาะเกิดของเรานะฮะชี้ไปทางไหนนอ น่าจะอยู่แถวๆต้นพวกนี้หรือเปล่า โอเคฮะน่าจะอยู่ข้างล่างนะฮะ เข็มแรกประเดิมของเซิร์ฟวีนะเนี่ย เดี๋ยวเราไปดูกันเลย จะเกลือและจะเค็มลงทุนเติมขนาดนี้แล้วเขาบอกว่ามันอัปเดตมาใช่ไหมเห็นใครๆเขาพูดกันว่ามันจะ โอกาสได้เปอร์เซ็นต์ต่างกันเยอะเอาไม่ใช่เกาะนี้นะฮะเอาขอ ขออภัยด้วยนะฮะน่าจะเป็นเกาะ เกาะตรงนู้นมากกว่านะฮะโอ้ ใช่หรือเปล่า ผมว่าน่าจะใช่แหละถ้ามันชี้ไปอย่างเงี้ย โอเคนะฮะน่าจะใช่ต้นต้นนี้หรือเปล่า ต้นข้างล่างเหรอ โอเคฮะน่าจะเป็นต้นข้างล่างนะฮะโอเคเดี๋ยวเข็มแรกเรามาดูกันเลยว่ามันจะเกลือหรือจะเค็มเรามาดูกันเลย จึ๊บ ขนาดในเซิร์ฟ V นะเนี่ยเขาอุตส่าห์บอกว่าไม่ไม่เจอนะเนี่ยโอเคเดี๋ยวเราตัดไปที่เข็มสองกันเลย โอเคนะฮะคุณผู้ชมตอนนี้เราก็จะมาดูเข็มสองกันเลยตอนนี้เราก็เหลืออยู่ประมาณหกร้อย Robux นะฮะเราจะมาซื้อกันไป ทำไมมันเป็นปิงปิงเซิร์ฟ โอเคนะฮะตอนนี้เราก็เหลือห้าร้อยแล้วนะโอเคเข็มที่สองของเรามาดูกันเลย มันชี้ไปทางไหนเอ่ย น่าจะไปทางนี้มากกว่านะฮะเดี๋ยวผม skip ภาพไม่งั้นก็เร่งคลิปให้นะฮะ เพราะว่ามันบินไปไอ้นี่ ใช้เวลา โอเคนะฮะ ตอนนี้เราก็ได้มาถึงเกาะม่วงเป็นที่เรียบร้อยนะฮะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันเลยว่ามันชี้ไปข้างบนหรือเปล่า ผมว่าน่าจะข้างบนนะ เดี๋ยวเราไปดูข้างบนก่อน ว่าใช่ข้างบนหรือเปล่า เดินทางมาแป๊บเดียวจะมืดอีกแล้ว ต้นไหน ต้นข้างล่างเหรอ โอเคนะฮะ น่าจะเป็นต้นข้างหลังเรามากกว่านะฮะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลย โอกาสที่เขาบอกว่ามันไม่ค่อยออกคอมมอนเนี่ย ผมจะมาดูกันว่ามันจะออกไหม มาดูกัน เอ้ย ไม่ใช่ว่ะ ไม่ใช่ตรงนี้ ต้นไหนอ่ะ ข้างล่างหรือเปล่า ผมว่าน่าจะข้างล่างเนี่ยมากกว่า โอเคนะฮะ น่าจะเป็นข้างในนี้นะ ทำไมไม่บินเอาเออ โอเคนะฮะ ตอนนี้เราก็อยู่ข้างในเป็นที่เรียบร้อยนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันจะได้อะไร ไหนเอ่ย ปึ๊บ อันคอมมอนนะฮะ เดี๋ยวเรามาเปิดกันเลยว่าจะได้ผลอะไร เป็นผลตื่นหรือเปล่า จึ๊บ เป็นบาเรียนะฮะ ไม่ตื่นด้วย โอเค เดี๋ยวเราไปดูเข็มต่อไปกัน โอเคฮะ ตอนนี้เราก็ได้มาแซมตรงนี้นะฮะ ทำไมผมไม่เอาแซมนู้น เพราะว่าผมว่าแซมนู้นมันน่าจะเกลือมากกว่าแซมตรงนี้นะ เดี๋ยวเรามาดูกันเข็มที่สาม เข็มที่สามของเรานะฮะ ทำไมเซิร์ฟเป็นเป็นปิงอีกแล้ว โอเค เข็มที่สามของเรานะฮะ โอเค เข็มที่สามของเราชี้ไปทางไปทางนู้นนะฮะ ทางไหน ทางนู้นเหรอ เดี๋ยวผมตัดคลิปไปให้เลยนะฮะ ไปถึงเกาะเลย โอเค โอเคฮะ ตอนนี้เราก็ได้เดินทางมาถึงเกาะใหม่อีกแล้วนะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันเข็มที่สามเราจะได้อะไรนะฮะ เข็มที่สามของวันนี้ ชี้ไปทางไหน ทางนี้หรือเปล่า เดี๋ยวผมขอลงเช็คเข็มก่อน โอเคนะฮะ น่าจะเป็นต้นไหนอะ ต้นนั้นหรือเปล่า โอเคนะฮะ เดี๋ยวเราบินมาเช็คกัน โอเคนะฮะ น่าจะเป็นต้นนี้นะฮะ ผมว่ามันต้องได้ของดีมั้ง ผมเบื่อนะ คอมมอนเนี่ยนะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยว่ามันจะได้อะไรนะฮะ ทางไหน ทางไหน ทางนี้ <laughs> โอเคนะฮะ โอ้ เกลือเหลือเกินเซิร์ฟวี โอเค เดี๋ยวเราตัดไปที่เข็มที่สี่เลยฮะ มา โอเค ตอนนี้เราก็จะมาซื้อเข็มที่สี่กันแล้วฮะ เดี๋ยวมันจะเกลือหรือยังไงกันเนี่ย ผม โอเคนะฮะ เดี๋ยวซื้อกันไปเลย โอเคฮะ เข็มที่สี่ของเรานะฮะ โอเค เข็มที่สี่ของเราชี้ไปทาง ไปทาง ไม่เอาเกาะม่วงนะ ไกล ขี้เกียจ โอเค เดี๋ยวผมสคิปภาพให้ครับ นะ โอเคนะฮะ ตอนนี้เราก็ได้เดินทางมาถึงเกาะม่วงอีกครั้งนะฮะ ผมก็เพิ่งพูดไปหยกๆเมื่อกี้ว่าผมไม่ค่อยชอบเกาะม่วงขี้เกียจบินมายิ่งไกล โอเคนะฮะ เดี๋ยวเข็มนี้ชี้ไปทาง ทางไหนนอ เดินเช็คแป๊บ น่าจะข้างล่างนะฮะ โอเค น่าจะเป็นข้างล่าง เดี๋ยวเราลงไปกันเลย อืม ต้นไหน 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 โอเคนะฮะ น่าจะเป็นต้นนี้นะครับ ผมเบื่อกับความเกลือของตัวเองแล้วอ่ะ ไม่กล้าเดินเข้าไปใกล้เลย โอเคนะฮะ เดี๋ยวเรามาเช็คกันเลยว่ามันจะเกลือหรือเปล่า โอเค มาดูกัน จึ๊บ เอ้ย เซิร์ฟวีนะเว้ย ไม่ได้นะ จะทำอย่างนี้ไม่ได้ เปิดกัน ได้เลย โอ้โห เอ้ย ช้ำใจ โอเคฮะ เดี๋ยวเราไปดูเข็มที่ห้ากันต่อไปเลย โอเคฮะ ตอนนี้เราก็ได้เดินทางมาถึงแซมอีกครั้งนะฮะ ตอนนี้ก็เป็นเข็มที่ห้าของเราแล้วนะ ก็จะหมดเป็นห้าร้อย Robux แล้วนะฮะ มันทำไมเค็มอย่างนี้ โอ้ย รหัสผมเนี่ยผมต้องพิจารณาแล้วนะว่าทำไมมันเค็มจัง เดี๋ยวเรามาซื้อกันเลย เข็มที่ห้า โอเคฮะ เข็มที่ห้า เข็มที่ห้าชี้ไปทางไหนเอ่ย เกาะใหม่หรือเปล่า ยิ่งไกลอีก เดี๋ยวผมขอสคิปภาพนะฮะว่าจะเป็นเกาะใหม่หรือเกาะหิมะไปกันเลย โอเคฮะ เข็มนี้ก็เป็นที่เกาะหิมะนะฮะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่ามันจะให้เข็มผมอีกหรือเปล่า ทุกคลิปที่ผมทำเนี่ย ช่องเก่าหรือว่าช่องใหม่เนี่ยทำไมมันเค็มจัง ผมยังไม่ได้แลเลยนะ เดี๋ยวเราลงมาดูกัน เข็มอยู่ไหน ชี้ไปทางไหนเอ่ย ข้างบนหรือเปล่า เดี๋ยวเราไปเช็คดูกัน ผมว่าน่าจะข้างบนนะ โอเคฮะ น่าจะเป็นต้นนี้แน่ๆเลย ไม่เอานะ เบื่อแล้วนะ คอมมอนอ่ะ เอาอย่างอื่นบ้าง นายเข้าใจเปล่า ต้นไม้ <laughs> โอเค โอเคฮะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยว่ามันจะได้อะไรนะฮะ โอเค มาดูกัน จึ๊บ โอเคฮะ เป็น uncommon นะฮะ ถือว่ารอบนี้เราได้ uncommon สองกล่องแล้วนะ ก็ยังดีอยู่ เซิร์ฟวีให้เยอะอยู่ โอเค เดี๋ยวเรามาเปิดกันเลย จึ๊บ เป็นผล love นะฮะ โอ้ ผลไก่กา ปลากระป๋องมากเลย ไม่ตื่นด้วย โอเค เดี๋ยวเราไปดูเข็มที่หกกันเลย มา โอเคนะฮะ ตอนนี้เราก็จะได้ทำการซื้อเข็มที่หกแล้วนะฮะ เดี๋ยวมาดูกันว่าเข็มนี้จะเกลืออีกหรือเปล่า เข็มที่หกของเรา มาดูกันเลย ไหนเอ่ย เข็มที่หก เข็มที่หกชี้ไปทางนู้นนู่น เดี๋ยวออกไปดูแป๊บ ผมว่าน่าจะเป็นเกาะหิมะตรงนู้นนะ เดี๋ยวเราบินกันไปเลย ผมจะได้รีคลิปเร็วๆไปด้วย โอเค ไปกันเลย มา โอเคนะฮะ ตอนนี้เราก็ได้เดินทางมาถึงเกาะหิมะเป็นที่เรียบร้อยนะฮะ เดี๋ยวเราลงมาเช็คดูเข็มกันเลยว่ามันจะอยู่ตรงไหน อืม อยู่ฝั่งนู้นนะ บินมาฝั่งนี้อยู่ฝั่งนู้น แก้ว ผมว่าน่าจะอยู่แถวๆข้างล่างหรือข้างบน ลองเช็คข้างบนก่อน โอเคฮะ น่าจะอยู่ อยู่ตรงไหนวะเนี่ย ข้างล่าง โอเค ข้างล่างฝั่งนี้นะฮะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลย ต้นนี้ก็บินมาสักไกลเลย โอเคฮะ น่าจะเป็นต้นนี้นะฮะ ผมก็มาลุ้นกันเลย ไม่มีอะไรจะสั่งเสียแล้วผมเนี่ย เกลือล้วนๆเลย อ่ะ มา มาดูกันเลย เข็มหรือเปล่า โอ้ย เซิร์ฟ V นะ คุณผู้ชม ขนาดนี้เซิร์ฟ V นะครับผม ผมยังได้อย่างนี้เลย โอเค เดี๋ยวตัดไปที่เข็มสุดท้ายเลย โอเคนะฮะ ตอนนี้เราก็ได้เดินทางมาถึงแซมกันที่เป็นที่เรียบร้อยนะ ลิ้นพันอีกแล้ว โอเค ตอนนี้ก็เป็นเข็มสุดท้ายแล้วนะฮะ คุณผู้ชม ผมก็วันนี้มีให้งบแค่เจ็ดร้อย Robux หรือเปล่า โอเคฮะ ยังซื้อได้ โอเค น่าจะเจ็ดร้อย Robux เข็มสุดท้าย แห่งความเกลือ เกลือหรือเปล่าก็ไม่รู้ โห ซื้อไปตั้งเยอะเลย โอเค เดี๋ยวเรามาดูกัน ชี้ ชี้ไปทางเกาะ น่าจะเป็นบอสเกาะโมกุลหรือเปล่า มืด มองไม่ค่อยเห็นเข็มเลย เดี๋ยวขอเช็คใหม่นะฮะ โอเคนะฮะ น่าจะเป็นเกาะบอสนะฮะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลย โอเคฮะ ตอนนี้เราก็ได้เดินทางมาถึงเกาะบอสเป็นที่เรียบร้อยนะฮะ เป็นเข็มสุดท้ายของเรา ไม่รู้ว่าจะเกลือหรือเปล่า ขอลงไปเช็คเข็มก่อนนะฮะคุณผู้ชม โอ้ต้นนี้เลย ต้นนี้ประเด็นเดิม ประเด็นเดิมหรือเปล่าต้นเนี้ย ผมว่าน่าจะใช่ประเด็นเดิมแล้วต้นเนี้ย วันนั้นก็ได้ผลอะไรไปก็ไม่รู้ เกลือด้วย เซิร์ฟวีนะ ผมว่าเซิร์ฟวีมันน่าจะให้ของดีกว่านี้นะคุณผู้ชม โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันเลยไม่พูดมากทำเพลงแล้ว มาดูกัน เฮ้ย เฮ้ยคุณผู้ชม เฮ้ย วันนี้เราหากันได้แค่นี้ เราก็ยังได้นะฮะ หรือใครมาคอมเมนต์ตอนนี้เนี่ย โอเคนะฮะคุณผู้ชมเราก็ได้เป็นที่เรียบร้อยนะฮะ ใครที่อวยพรให้เนี่ยผมก็ไม่รู้นะ ขอบคุณน้องๆมากๆเลย ก็จะตื่นเต้นทำเหี้ยอะไรเนี่ย มันก็แค่ rare block โอเค เดี๋ยวเรามาเปิดกันเลยนะฮะน้องๆ เดี๋ยวผมขอแคปภาพได้ไหมฮะ แคปภาพก่อน ขออนุญาตแคปภาพก่อนนะฮะ โอเคฮะคุณผู้ชม ผมก็ได้ทำการแคปภาพเป็นที่เรียบร้อยนะฮะ เดี๋ยวเราก็มาดูกันเลยว่ามันจะ เป็นผลอะไร ผมว่าน่าจะ เกลือแหละ ยังไงมันก็ต้องเกลือ เปิดเลย ชึบ นั่นไง กูว่าแล้ว <laughs> โอเคนะฮะ วันนี้เราได้ผลทรายนะฮะ ก็ถือว่ายังดีนะฮะ ส่วน วันนี้ผมไม่เห็นใครออนนะ ถ้ามีคนเล่นกับผมเนี่ย ผมแจกแล้วนะเนี่ยผลทราย โอเคนะฮะ ก็ จบเป็นที่เรียบร้อยนะฮะ เข็มสุดท้ายเราก็ไม่เกลืออีกต่อไปนะฮะ เราก็ได้เป็น ผลทรายนะฮะ ก็ เดี๋ยวตัดไปช่วงท้ายคลิปเลยนะฮะ ผมก็จะทำการปิดคลิปเป็นที่เรียบร้อยนะ โอเคฮะ คุณผู้ชมก็เป็นยังไงกันบ้างนะฮะ ก็สำหรับใครที่ดูคลิปนี้แล้วผมก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะฮะ ก็เหมือนเดิมฮะ ช่องของผมก็มีผู้ติดตามแค่สิบเองนะฮะ เป็นช่องน้องใหม่นะฮะ ผมก็ฝากด้วยกันเลยนะฮะ ก็สำหรับวันนี้ก็โอเค ผมได้แหละ โอเค ก็ถือว่าผลนี้มันก็ยังเกลืออยู่เหมือนเดิมนะฮะ เดี๋ยวเราก็ ปิดคลิปกันเลย โอเค ผมก็จะไปแล้วนะฮะ ก็ขอบคุณมากๆเลยนะฮะ ส่วนใครที่มาชม ส่วนใครที่มาชมผมบ่อยแล้ว ผมก็ฝากกด Subscribe ด้วยนะฮะ เป็นกำลังใจให้ผมด้วย ขอบคุณมากๆครับ ผมไปแล้ว